ทำไมถึงชอบสาวไทยครับ
อ่าพี่กรรมไม่ตรงสเปคครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกาบ้าครับ
มาจากประเทศอะไร
พ่อแม่เป็นแอฟริกาผมเกิดที่ไทย
เคยมีความรักที่ไทยไหม
ก็เคยครับผม
ไอ้ยา อย่างหนุ่มแอฟริกานี่เขาจีบสาวไทยยังไง
ถ้าเจอ เราไม่ต้องเดินเข้าไปจีบหรอกเสน่ห์เรามันแรงอยู่แล้วไง
เล่นบอลด้วยเหรอ
ก็เล่นนะครับผม
เล่นตำแหน่งอะไรครับ
ผมหน้าหลังได้หมดครับ
ไอดอลของเราคือใคร
อัลฟาเพื่อนรักผมเอง
อุ้ยเอาที่กูรู้จักบ้างดิ
เอาเพื่อนรักผมไงพี่เคยถ่ายโย
ใครอะ อัลฟาเหรอ
ครับ
อ๋อสาวไทยกับสาวแอฟริกาชอบแบบไหนมากกว่า
สาวไทยแน่นอนครับ
ทำไมถึงชอบสาวไทยครับ
อ่าพี่กรรมไม่ตรงสเปคครับ
อกหักครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ผมไม่เคยอกหักพี่พอดีผมทิ้งเขาไปเอง
แล้วเราเนี่ยจะทิ้งเขาแล้วเราจะบอกเขาว่าอะไร
เราไม่บอกครับเราค่อยๆหายไปครับ
แล้วมีเรื่องหนึ่งไหมที่เราแบบเสียใจมาก
ไม่มีเลยครับผมเป็นคนที่ชอบยิ้มแย้มตลอดเวลา
ๆลองยิ้มให้กล้องดิ
ยินแน่
ขอหนึ่งคำคมสำหรับสอทอหน่อย
อาสามชั้นที่คิดว่าเด็ดยังไม่เด็ดเท่าสุทธิเลยครับ
แล้ววันนี้พี่มีโปโกโร่มาให้ นี่